อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรักอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน นะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิดนั่งสบตา บอกรักได้ในทุกคืนวัน รู้ไหมว่าคนอย่างฉันมันก็มีหัวใจ
ครับผม
และแน่นอนครับกลับมายังอยู่กับน้องโน็อตเดอะสตาร์นะครับ
ใช่
นี่จริงๆเถอะเป็นผู้หญิงไม่คิดจะแต่งตัวสวยๆกับเขาบ้างเหรอลูกหรือหนูปกติหนูก็แต่งตัวอย่างนี้
เขาไม่สวยตรงไหนพี่มด
พี่ใช่ไปบ้านเขาก็ไม่มีรองเท้าส้นสูงนะเพิ่งมาใส่รองเท้าส้นสูงตอนเป็นเดอะสตาร์เนี่ยแหละ
ไม่คือนนท์เป็นคนซุ่มซ่ามมากค่ะถ้าเกิดใส่ส้นสูงบ่อยๆเดี๋ยวนนท์ตายค่ะ
นะฮะ อันนี้คือตัวนดเลยใช่ไหมที่แต่งนะตอนนี้คือตัวนดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
คุณรู้ไหมไปบ้านเขาที่เชียงใหม่เพิ่งกลับมา
ใช่
ครับ
ไปเชียงใหม่ไปเยี่ยมเขาที่บ้าน
อ้าวจริงเหรอ
ถ้าใครได้ดูรายการตีท้ายครัวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วออกไปหนูได้ดูป่ะลูก
ดูแล้วค่ะดูแล้ว
สนุกไหม
น่ารักดี
คือแม่เขาเนี่ยลูกเขาเนี่ยเป็น
ครับ
artist
เออ
ชอบวาดรูปมาก
เออเออเออ
แม่เขาทิ้งห้องหนึ่งห้องไว้ให้ลูกสาวละเลงทำเป็นแกลเลอรี่ของลูกสาวเขาเลย
เฮ้ย
ก็เป็นห้องเล็กๆอะค่ะ <laughs> มันเป็นห้องใหญ่โต
วาด รูปอย่างนี้เลยเหรอ
ทำอะไรได้เต็มที่เล่ย
ใช
อ๋อเหรอ
อีกลูกชายก็สอนให้เป็นนักกอล์ฟ
ค่ะนนท์เขาชอบตีกอล์ฟเขาก็เลยผลักดันไปทางนั้น
นักตีกอล์ฟ
ก็เลยถ้าเกิดใครชอบแบบไหนเนี่ยครอบครัวนี้ก็คือแบบลุยเต็มที่ลูกใส่ให้เต็ม
เลย ก็ประมาณนั้นคือต้องดูก่อนว่าเป็นเรื่องอะไรค่ะถ้าเกิดแบบไปทำอะไรแบบบ้าๆเอ้ยไม่ใช่บ้าๆอ่ะแย่ๆก็ไม่ได้
แม่
อ่าอ่าอ่าเออรู้แล้ว
แล้วก็นี่ ชีวิตของหนูอยู่ดีๆวันนี้มาเป็นเดอะสตาร์
อืม
ค่ะ
ถามตั้งแต่วันแรกพี่ขอย้อนกลับไปถามอีก หนูเคยคิดไหมครับว่าวันนี้หนูจะมาเป็นนักร้องขนาดนี้
ได้ ก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคนรู้จักจะแบบมีเพลงของตัวเองมีอะไรขนาดเนี้ยคือมันก็เกิน
อืม
พิธีกรระดับประเทศก็ต้องมาสัมภาษณ์หนูหมดทุกคน
ฝันจริงๆ ใช่ไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งจะได้มานั่งคุยกับพี่มดดำพี่แมนอย่างนี้
อืม
บ้ามีพิธีกรมากกว่านี้ที่ต้องสัมภาษณ์หนูอีก
เดี๋ยวต้องได้เจออีกเยอะเลยทีเดียวเลยฮะต้องได้เจอเยอะทีเดียว
ต้องเจอ รู้สึกชีวิตหนูเปลี่ยนไปยังไงบ้างลูก
ก็เอาเป็นเรื่องการงานก่อนแล้วกันค่ะก็คือต้องมีวินัยมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างเงี้ยเวลาทำอะไรก็ต้องแบบคิดเยอะๆต้องแบบทำให้มันเต็มที่ทำให้แบบมันได้มีคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะคือไม่สามารถเป็นเด็กตอกต่อยได้เหมือนเดิมแล้ว
ครับ อืม อืม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมฮะ
ก็มีเหนื่อยบ้างค่ะ
ท้อไหม
ก็มีอยู่แล้วเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เราต้องลุยต่อ
แฟนคลับค่ะ
โอ้โ
ไปครับ
จริงๆ เพราะว่าคือโนคิดว่าโนไม่ทำเพื่อนนท์สิทำเพื่อเขาซึ่งเขาอยากเห็นผลงานของโนตต่างๆเงี้ย
ห ครับ
หนู
ก็ทำเพื่อเขาเพราะเขาแบบเป็นกำลังใจให้โนตมาโดยตลอดก็ไม่อยากให้ทำให้เขาผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อืม
18ค่ะ
อุ้ยเด็ก18อะคือ18ตอนผม18ยังงกหงอยอยู่เลยไม่มันยังไม่ได้แบบมีอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม
18 นี่วันนั้นไอ้เขตธาราเขตที่ไปคอนเสิร์ตจำได้ไหม นะมันปลื้มหนูมาก มันปลื้มแบบว่ามันมาครั้งนั้นมันจะมาถ่ายรูปกับหนูเลยแหละ
อืม
หนูรู้ตัวแบบมีผู้ชายในวงการบันเทิงหลายๆคนชอบหนูเยอะมาก ถามจริงมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะมีแต่แฟนคลับค่ะ
ไม่ได้ยอมรับนะว่า character ของน้องนทเนี่ยฮะเขาน้องเป็นตัวเขาอะ
อืม
คือแบบคือก็จะมีแบบอารมณ์แบบโก๊ะๆบ้างแล้วก็คิดอะไรปุ๊บบางทีแบบไอ้สมองเนี่ยนะฮะ
มันตามไม่ค่อยทัน
มัน ตามไม่ค่อยทันคือบางทีแล้วแบบเราอยากจะพูดแบบนี้อยู่ดีแบบไอ้คำพูดเอาตกลงให้เอาหน้าไว้หลังเอาหลังไว้หน้าเฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยชีวิตน่ารักไปนะ
ไม่อย่างนี้ คุณได้อ่านข่าวตั้งแต่เข้ามาวงการคุณก็ต้องเริ่มมีข่าว
ค่ะ
ก็มีข่าวว่าคุณแอปบ้าง
อืม
บอกว่าคุณเนี่ยพยายามสร้างภาพว่าเป็นแบบว่าลักษณะอย่างที่คุณเป็นอยู่คุณสร้างภาพ
ใช่
อืม
ขึ้นมา
อืม
หนูรู้สึกยังไงบ้างคะกับการโดนข่าวอย่างนี้
ก็ไม่รู้สึกเลยเพราะว่ามันก็เคยเห็นแบบคนอื่นเขาโดนกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โอเคทั้งนั้นก็น่าจะโอเคเหมือนกันไม่คิดมาก
ค่ะ ในเดอะสตาร์หนูก็น่าจะ โดนน้อยสุดถ้าไปเทียบกับพี่ๆคนอื่นที่โดนกันมา
ใช่สงสารเขากันมากเลยค่ะ
แล้วเวลาตัวเองเคยอ่านแต่อ่านข่าวดาราเวลาตัวเองไม่ได้เป็นดาราอ่านข่าวดารารู้สึกอย่างนี้วันหนึ่งต้องมาเจอตัวเองรู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่รู้สึกอะไรไม่สนค่ะนไม่แคร์อยู่แล้วเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
โอ้ ก็คือเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ใช่แบบนั้น
ใช่
ใช่ไหมคือ
นุก็เชื่อว่าเวลาพิสูจน์ทุกอย่างค่ะเขาจะเห็นเอง
เวลาพิสูจน์ทุกอย่างนั่นไง
ณวันหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เราเห็นเนี่ยคือณวันนี้เนี่ยโนตเนี่ยมีแฟนคลับที่แบบมารอโนตหรือว่า
นะครับ
มาเชียร์โนตมา ยืนป้ายถือป้ายไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกในใจ รู้สึกไงบ้าง
มันอบอุ่นมันซาบซึ้งมากค่ะคือ แบบมันซึ้งแบบตอนแรกๆตอนช่วงแรกที่ยังไม่ชินอย่างเงี้ยแบบเห็นทีไรคือน้ำตาคลอตลอดเลยค่ะ
ค่ะ จริงเหรอ
ใช่มันซึ้งมากคือไม่น่าเชื่อว่าคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเงี้ยจะมารักกันได้มากขนาดนี้ค่ะ
โอ้โห
อีกสักครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดมิวสิกวิดีโอออกเพลงนี้
นะ ครับ
เบรกนี้เลยโหลดดอกจานอะไรคะ
ดอกจัน1235009ค่ะ
ครับ
1235009ครับมาพูดถึงงานเพลงบ้างนิดนึงดีกว่าว่ากระแสตอบรับนะฮะรักแบบไม่ต้องแอบรักความหมายก่อนเอาความหมายของเพลงนี้จริงๆมีนิ่งที่แบบว่าอันนี้คือเพลงนี้เป็นตัวโน้ตไหม
อืม อืม
50%ค่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่งของโน้ตอย่างเงี้ยก็เป็นมุมหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบทั้งหมดของโน้ตมาไว้ในเพลงเดียวมันก็ไม่มีอะไรติดตามใช่ไหมล่ะ
อืม ถูก
ความหมายของเพลงคืออะไรครับโน้ต
ก็คือถ้าโนตีความเองนะคะก็คือเหมือนกับว่าอยากชวนทุกคนให้มารักกัน
อ่า
อืม
ไม่ต้องแอบรักอย่างเงี้ยให้มารักกันแบ่งปันความรู้สึก
อืมอืม
ชัด
ดีๆเลย
อืม
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างโอเคไหม
ก็โอเคค่ะทุกคนก็เต้นเท้านิ้วจิ้มไปจิ้มมาได้ <laughs> ก็ได้
เต็มไปหมดเลย จริงๆไปคอนเสิร์ต
มันง่ายอ่ะมัน เฮ้ยณตอนนี้ทุกวันนี้ผมเนี่ยณตอนนี้เต้นได้แล้วนะพี่
ไปคอนเสิร์ต เอไทม์นะคนกรี๊ดเยอะมากคนกรี๊ดแบบโอ้โหแบบว่าไม่อยากเชื่อว่าปกตินักร้องหญิง
น่ารักอ่ะ
จะไม่ได้ขนาดเนี้ย ถ้าไม่ใช่ไอ้แก้ม
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่แบบว่าโอ้โหอย่างไอ้แก้มนี่ข้อยกเว้น
ครับ
กระเทยชอบเพราะเสียงมันโอ้โห
โอ้โห
ส่งมาละแต่อย่างหนูเนี่ยผู้หญิงแบบสไตล์น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยส่วนใหญ่กระเทยเกลียด แต่หนูก็เป็นแบบว่ากระเทยที่แบบเป็นคนที่กระเทยรักกระเทยเชียร์เยอะรู้สึกไงบ้างลูก
ครับ
ก็อาจจะเป็นพวกอ๋อรู้สึกไงรู้สึกดีใจมากค่ะดีใจมากๆแล้วก็อยากให้รักกันอย่างนี้เป็นนานๆอย่ามาเกลียดนั้นเลยนะ
<laughs> ได้กลับบ้านบ้างยังคะ
ได้กลับไปตอนไปถ่ายรายการตีท้ายครัวนี่แหละค่ะ
กลับบ้านไปดีใจไหม
ดีใจมากค่ะได้เจอหมาเจอคุณแม่คุณพ่อ น้องชาย
บ้า
เนี่ยผมอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบพอเป็นโน้ตอะนึกออกป่ะคือแบบไอ้คำว่าแอปมันคงไม่ใช่แต่คือเราคิดอะก็คิดแบบนี้
เขาโทรศัพท์ไปคุยกับหมา
จริงไหมแล้วคุยอะไรกับหมา
คุยโทรศัพท์กับหมา
คุยไงเวลาคุยกับหมา
ก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
แล้วมันตอบว่าอะไรอะ โอเคโอเคแล้วเริ่มแล้วคุยกับหมารู้เรื่องแล้วเอาแล้ว
เอาละท่านผู้ชมฮะเนี่ยความน่ารักของเด็กผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวเรา เบรกหน้ากลับมากันเดี๋ยวขอเปิดมิวสิกวิดีโอหนูด้วย
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
คันจะให้ดูดอกจันอะไรนะลูกโหลดเพลงหนู
1235009ค่ะ
ครับดอกจัน1235009ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่วันแรกที่เขามาประกวด
อืม
ตัวเขาเองเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะมาเป็นนักร้อง
อืม
แม่บอกว่าไงโน้ตอย่าไปเลยลูก หนูไปหนูก็สู้เขาไม่ได้ด้วย
อายค่ะ อายครอบครัว
ไอ้คอปเปอร์
เราเล่นเราเล่น
หนูอย่าไปเลยลูกแม่ก็ไปนั่งเฝ้า
เออเออ ครับ อ่า
แม่ก็ยังไม่คิดว่าลูกสาวจะได้
เออณวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะ
วันนี้จนลูกสาวของแม่ได้ขนาดนี้แล้วแม่ว่าไงบ้างถามจริง
ครับ
ก็ดีใจค่ะแล้วก็ยังงงๆอยู่ค่ะ
แม่ยังงงอยู่
ยังงงอยู่นะฮะ วันนี้มันเรื่องจริงเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่ไปได้ไงวะ
มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเบรกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเบรกก่อนท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า หลังจากไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยเพิ่งรู้มาว่าน้องเขาเป็นคนที่ขอโทษนะพ่อแม่แยกทางกันแต่ดูเด็กคนนี้ทำไมมีความสุข
อืม ร่าเริงอ่ะ
ทำไมเป็นเด็กร่าเริงอย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับเขาครับกับ
ร่าเริงมากอ่ะ
น้องนทเดอะสตาร์ครับ
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรักอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน นะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิดนั่งสบตา บอกรักได้ในทุกคืนวัน รู้ไหมว่าคนอย่างฉันมันก็มีหัว
กลับ
ครับ
มาออนทีวีอยู่กับน้องนทเดอะสตาร์นทจ๋าทำไมหนูยังมีความสุขทั้งที่แบบบางคนเนี่ยเด็กวัยรุ่นหลายๆคนวันนี้อาจจะมีปัญหาครอบครัวพ่อไปทางแม่ไปทางแต่ทำไมหนูแบบว่ามีความสุขหนูก็ยังแบบว่าอะไรไอ้กีตาร์เล็กๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม อืม อะคูเลเล่
อากูเล่เล่ทำไมหนูแบบ ยังมีความสุขกับการเล่นหนูทำยังไง
ไม่คือมันก็เคยมีความทุกข์เหมือนกันค่ะเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งจนถึงอายุประมาณ14อะไรเงี้ยคือก็แบบเป็นเด็กแบบซ่าด้วยซ้ำแบบตอนนั้นแบบซ่ามากนิสัยไม่ดีเลยชอบแกล้งคนอื่นชอบไปแบบเป็นนักเลงอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม
อ่าอ่า
เลยค่ะเอามาเป็นแบบปัญหาในชีวิตเลยเงี้ยจากนั้นนนก็ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศอิตาลีค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากสิ่งรอบข้างเงี้ยอยู่ดีมันก็มาเองทั้งครอบครัวด้วยเป็นครอบครัวฮิปปี้มากเลยแบบ
อืม อืมอืม
peace and love อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าที่ไปอยู่ที่อิตาลีที่เราเป็น host เขาเรียก
ใช่
host ที่ไปอยู่ที่นู่น
ใช่เขา เขาผู้ประถมภ์ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่เขาแบบเขาดีมากแล้วเขาก็แบบคือไม่รู้สิคะสิ่งรอบข้างมันช่วยทำให้กลายเป็นอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่า
โอ้ถือว่าโชคดี
ใช่เหมือนกับว่าได้เปิดความคิดอะค่ะคือนักเรียนแลกเปลี่ยนทุกคนจะได้เป็นอย่างนี้หมดอะค่ะ
อืม
แล้วรู้สึกว่าทุกวันนี้ไอ้ปัญหา broken home หรือแบบปัญหา หลายๆคนเด็กวัยรุ่นเนี้ยไปเล่นยาเสพติดกันไปเที่ยวกันไปกินเหล้าไปอะไรเงี้ย
อืม หาความสุขทางอื่น
เขาไปหาความสุขทางอื่นเนี่ยเขาจะบอกว่าส่วนใหญ่เขาบอกจะมีปัญหาครอบครัวพ่อไปทางแม่ไปทาง
อืม ครับ
เลยเลือกทางเดินนี้หนูมีอะไรอยากจะบอกกับเด็กวัยรุ่น
เนอะมันเป็นข้ออ้างค่ะแล้วก็สิ่งเหล่านั้นอย่างเงี้ยคือมันหาความสุขได้ก็จริงแต่ว่าแค่แป๊บเดียวมันจะมีผล หลังจากนั้นเนี้ยคือเราคิดว่าคนเราเนี่ยสามารถเลือกได้ที่ว่าจะมีความสุขหรือมีความทุกข์เงี้ยเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าคนเราก็อยากจะมีเลือกที่มีความสุขมากกว่าเงี้ยก็เลือก
อืม
อืม
ที่มีความสุขดีกว่า
ความสุขแบบยาวนาน
ใช่ <laughs> เราพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ใช่ไหมฮะ
น้องโน้ตจ๋าหลังจากนี้เรื่องเรียนหนูจะตัดสินใจไงคะ
ก็ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวอ่านหนังสือค่ะแล้วก็สอบเทียบปีหน้าค่ะ
ค่ะ สอบเทียบปีหน้าแล้วกะจะเข้าเรียนกรุงเทพไหม
อืม
ใช่ค่ะ
มองไว้ที่ไหน
ไม่จุฬาก็มหิดลค่ะอินเตอร์ค่ะ
เขาเรียนอินเตอร์มาโดยตลอด
อ๋ออินเตอร์ อ๋อเขาพูดภาษาอิตาลีได้นะ
นะครับ เขาพูดได้หลายภาษาเขาคุยกับเพื่อน
สี่ภาษาป่ะโปรตุเกสนะ
เวลาเขา
โปรตุเกสไม่ได้
ไม่ได้เขาคุยเวลาเขา
โปรตุเกสไม่ได้
อิตาเลียนอังกฤษ
คุยกับเพื่อนเขาไม่คุยภาษาไทยเขาคุยภาษาอังกฤษหมด
อ๋อภาษาแน่นอนภาษาอังกฤษนี่มันภาษา
ภาษาอังกฤษหมดเขาไม่คุยภาษาไทยเขาคุยเฉพาะสัมภาษณ์กับพวกเราพวกเราโง่ไม่สามารถคุยภาษาอังกฤษเขาได้
โอ้โห ใครบอกเราโง่นี่พี่มดดำนี่ภาษาอังกฤษไปเยอะมากนะเห็นอย่างนี้นะ
กู ลืมไปหมดแล้วฮะ
เห็นอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องของเพลงหน่อยดีกว่ายังไงนะฮะเรื่องของเพลงเนี่ยฝากหน่อยแล้วกันกับเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงแรกในชีวิต
ฝากหน่อย ครับ
ใช่ค่ะก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะก็ถ้าเกิดชอบกันเนี้ยก็อยากให้ทุกคนช่วยกันดาวน์โหลดของจริง
ครับ
ซื้อซีดีของจริงด้วยของพวกเรา The Star 7ทั้ง8คนเลยค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณน้องนทที่วันนี้มา
นะฮะ ครับผม
วันหลังเดี๋ยวให้จูนงจูเนียร์อะไรมากันบ้างวันไหนใคร
ใช
ย้ำเบอร์หน่อยไหม่ฮะย้ำเบอร์หน่อยไหมฮะเบอร์เรา
ว่าง อ่ะดอกจัน
ดอกจัน1235009ค่ะ
ครับ
เราจะมีผลงานอะไรเร็วๆนี้ไหมครับของเดอะสตาร์
ก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปค่ะเพราะมีมาเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณน้องนทจากที่วันนี้มาแวะเวียนเยี่ยมพี่
ครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับเวลามาพอสมควรแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราขอบคุณแม่ที่อยู่กับเรามา2
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่มดดำครับเดี๋ยวเราปิดด้วย
วัน นะครับ
MV น้องไหม
ยังมีน้องวันนี้พวกเราลากันไปก่อนคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรักอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน นะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิดนั่งสบตา บอกรักได้ในทุกคืนวัน รู้ไหมว่าคนอย่างฉันมันก็มีหัวใจ ทุกครั้งที่เคยแอบรักฉันพร้อมจะลืมได้หมด และกับหนึ่งหน ที่มีสักคนรักเรา